ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ เพิ่งทำใหม่ค่ะ มือใหม่ มือใหม่หัดทำหัดไลฟ์ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดสู้ไปทำไปเนาะไลฟ์เรื่อยๆ สักวันก็คงจะสำเร็จจะขอบคุณกำลังใจ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ ขอบคุณ ให้กำลังใจกันจ้า ขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจกัน รักๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจหลาย เพื่อนๆเขามาทัก ทักหน่อยทักหลายก็ดีใจค่ะ เพื่อนๆเขามา มีเพื่อนเราเพื่อนคุยก็ดีใจดีใจ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ ขอบคุณค่ะแม่อ้อย ขอบคุณจ้า ยายจูนก็สู้ ยายจูนต้องสู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดสู้ไปเนาะค่ะเฮ็ดไป เพราะว่าเขาเป็นแม่บ้าน ต้องขยันแว้นไปหาเพื่อนๆ ใช่ค่ะ ขยันแว้นไปหาเพื่อนๆ มีเครื่องเดียวทั้งทั้งร้อนทั้งหยังก็ต้องไปเนาะค่ะ ไป ตะล่อนตะล่อนคือกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ ไปแว่นไปศึกษาไปทุกไปทุกบ้านค่ะ ไปศึกษาไปหาความรู้น้ำเพิ่น เอาหาเพิ่นทุกคนค่ะพอได้ความรู้มาพัฒนาตัวเจ้าของ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดรักรัก love love ขอบคุณมากมายค่ะ เห็นบ้านใหญ่เพิ่นก็ดีใจเนาะ เห็นบ้านใหญ่ๆก็ดีใจเนาะค่ะ ยังได้สิแต่หลังคายังบ่ทันได้ สิเคิงอยู่ <laughs> หาหน้าที่ไปนำหาหากระเบื้องไปพร้อม หาหน้าที่ไปด้วย หากระเบื้องไปด้วย ค่อยๆไปก็ สบายสบายอ่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเองไปเรื่อยๆแต่แต่ต้องขยันไลฟ์หน่อยแหละ เนาะแม่อ้อย ต้องขยันไลฟ์แหละ เมื่อเช้าก็ สามชั่วโมง เช้าไลฟ์สามชั่วโมง ยามคืนนี่สิไลฟ์อยู่ กลางคืนเปิดไลฟ์เงียบค่ะ เมื่อคืนนี่เปิดเปิดไลฟ์เงียบสามทุ่มฮอดตีสี่ค่ะ สามทุ่มฮอดตีสี่ก็ ขอบคุณนะคะ แม่นค่ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นนายร้อยอยู่ กำลังได้ครึ่งเดียว บ่ทันเป็นนายร้อยอยู่ หัดไลฟ์ ขอบคุณค่ะ ตอนที่แม่อ้อยหาหลักกิโล กลางคืนแม่อ้อย ไลฟ์เงียบจ้าอ๋อค่ะไลฟ์เงียบจักชั่วโมงค่ะแม่อ้อยเปิดตลอดฮอดแจ้งเลยแม่นบ่ มาสาย เดียวกันแล้วก็บ่ทิ้งกันจ้าจ้าขอบคุณค่ะแม่อ้อย เอาไล่ ไล่ฮอดแจ้งเลยนี่เจ็ดหกเจ็ดชั่วโมงนี่ยาวได้เลยแม่นบ่จ้า มีจั่งใด